เดี๋ยวดูดลักยิ้มแล้วก็ขัดไปอย่างเดียวแล้วกันกับซุ้มล้อพวกนี้ถ้ามีริ้วรอยก็เก็บเฉพาะจุดให้แล้วกันอ๋อมีทะลองนิดนึงเดี๋ยวเก็บสีบริเวณมุมให้แล้วกันนะครับอันนี้ขายตามสภาพนะฮะ อาจจะขัดแล้วก็แค่จางๆ รีวิวด่วนในวันนี้นะใครตามหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อยู่แล้วเป็นสาวกดีแม็กห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะกับคันนี้เลยปี 2020 Isuzu All New D-Max Hi-Lander 1.9 Z DDI Blue Power 4 ประตูออโต้ไม่ 30,000 ตัวนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวครับเป็นโฉมใหม่ All New และปีผลิต 2020 แท้เลยออกห้างป้ายแดง 917,000 บาทบอกเลยช่วงท้ายขายถูกมากเพราะว่าเป็นรถที่เราตีเทิร์นตีแรกมาขายแบบเอาทุนคืนไม่เอากำไรกันเลยรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 30,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนี่เดี๋ยวให้ดูสีสันให้ดูริ้วให้ดูรอยจากเจ้าของเดิมกันก่อนเลยก่อนที่จะไปเก็บงานเก็บสีนะฮะมากระจังหน้าสีดำดุเลยด้านหน้ามีรอยเล็กน้อยเดี๋ยวบริเวณนี้เก็บสีให้นะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ด้วยมาพร้อมไฟ Daytime LED โคมไฟนี่ยังใสปิ๊งเลยมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับไฟหน้าสองฝั่งสวยใสมีไฟตัดหมอกนะครับ ฝากระโปรงกันก่อนฝากระโปรงเนี่ยรอยใหญ่เนี่ยไม่มีแต่มันมี สะเก็ดกับขี้นกเบาๆนิดหน่อยแต่เบื้องต้นคิดว่าขัดได้จะขัดให้ละกันส่วนลักยิ้มตรงนี้2จุดดูดได้เดี๋ยวจะดูดให้เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เดี๋ยวดูดลักยิ้มแล้วก็ขัดไปอย่างเดียวละกันเพราะว่าภาพรวมมันยังโอเค เคาะไปยังบางใช้ได้กันชนเท่าที่ดูก็ขัดเอาอย่างเดียวแล้วกันนะดูแล้วไม่ได้มีรอยอะไรใหญ่โตจะมีกระจังหน้านิดหนึ่งที่เดี๋ยวเก็บให้นะครับที่เหลือก็กันชนก็ขัดกันไปแล้วกันนะฮะช่วงล่างด้านหน้า ยังสวยดูดีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรภาพรวมแถบขวาสีสันแถบเนี้ยชิ้นใหญ่ถือว่าสวยนะครับ ประตูแก้มเกิ้มกระบะอะไรเนี่ยใช้ได้ อาจจะมีขนแมวกันบ้างก็สามารถขัดได้นะครับ ชิ้นนี้ขัดไปแต่ส่วนที่อาจจะเก็บให้ท่านคือพวก กาบซุ้มล้อพวกนี้ถ้ามีริ้วรอยก็เก็บเฉพาะจุดให้แล้วกันนะครับที่เหลือขัดนะฮะประตูขัดไปขัดไปมือจับจะเป็นแบบเรียบๆนะจริงๆจะเป็นโครเมียมอันนี้เจ้าของเดิมใส่ฝาครอบมาก็ขอบคุณมากกันขโมยมีตามสเปคโรงงานฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมแถมมาแล้วบันไดของเดิมยังสวยดูดีแก้มขวาอะไรสวยโอเคขัดไปให้หมดนะฮะส่วนกระจกสีสันเรียบร้อยดีใช้ได้มีไฟเลี้ยวด้วยหลังคาด้านบนนะฮะมีตัวยึดแหลกหลังคาเจ้าของเดิมแถมมาให้เรียบร้อยสีสันด้านบนก็อาจจะมีขี้นกบ้างเบาๆแต่อันนี้ดูแล้วก็ล้างน้ำกับขัดไปแล้วกันไม่ต้องไปยุ่งอะไรเพราะว่ารถสูงไม่ค่อยมีใครปีนอยู่แล้วเคาะไปยังบางใช้ได้นะครับล้อแม็กเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะฮะจากแม็กเดิมโรงงานใส่แม็กแฟชั่นมาเลยแม็กของ Vote Racing นะฮะสวยมากเป็นสีดำเงาดุเลยเข้ากับตัวรถมากนะครับดิสเบรกล้อหน้าด้วยแม็กสวยใช้ได้ ไม่มีถลอกอะไรนะครับสวยเลย ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Hankook Dynapro AT2 นะฮะเบอร์ยาง 265 60 R18 เลยปียางใหม่มาก 2024 ปีที่แล้วนี่เองดอกเต็มๆดอกสวยดอกลึกดอกยังนิ่มยังคมอีก4 ปีสบายๆ ซุ้มล้อแชสซีเดิมหมดไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังแม็กก็สวยเช่นกันครับเนียนกริบฮะไม่มีถลอกอะไรเลยยางฮันกุ๊กปี 24 ดอกเต็มๆดอกลึกๆใช้กันยาวๆแชสซีซุ้มล้อเดิมๆสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังขวากันต่อแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีขอบยางยังเหนียวใช้ได้ดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงามซอกด้านในเดิมหมดนะครับไม่มีเคาะไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำเสากลางขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูตัวอักษรคมกริบเลยน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเสาหน้าขวาขอบยางเหนียวมากดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวซอกในแห้งสนิทน็อตแก้มเดิมหมดไม่ถอดไม่ขยับนะครับด้านหลังต่อนะฮะเจ้าของเดิมใส่ roll bar มาให้เราเท่ๆขอบคุณมากเลยนะครับหล่อเลยโอ้มีฝาปิดด้วยนะสุดยอดเลย นี่เราได้ชุดนี้ไปนี่คุ้มมากเลยนะฮะสายท่องเที่ยวนี่ชอบกันฝนได้นะฮะ แล้วก็ไฟท้ายสวยมากนะครับไฟท้าย All New สวยเลยรุ่น ZDDI นะฮะฝาท้ายสีสันใช้ได้นะฮะขนแมวมีบ้างบางๆนิดหน่อยแต่ดูแล้วไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็ไปตามนี้เลยไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์กันชนหลังสีสันโอเคใช้ได้ นะฮะเรียบร้อยดีนะ อ๋อมีถลอกนิดนึงเดี๋ยวเก็บสีบริเวณมุมให้ละกันนะครับล้อไหลยังอยู่ดีช่วงล่างแชสซีเพลาล้อสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะฮะรุ่นนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับฝาท้ายเปิดมาแล้วตะเข็บซ้ายสวยรูกลมคมกริบ ตะเข็บขวาสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบพื้นปูกระบะก็ยังดูดียังสวยดูแล้วน่าจะวิ่งเล่นทั่วไปไม่ได้บรรทุกหนักอะไร ขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากครับติดตั้งตัวฝาปิดมาให้เราเรียบร้อยอย่างดีเลยนะฮะสายท่องเที่ยวนี่สบาย ขนสัมภาระได้แบบส่วนตัวส่วนตัวปลอดภัยหายห่วงไม่ต้องกังวลว่าฝนตกแล้วสัมภาระท่านจะเปียกนะฮะนี่แบบนี้เลยนี่สุดยอดเท่เลยนะฮะแถบสุดท้ายซ้ายสุดภาพรวมสีสันเท่าที่ดูเนี่ยใช้ได้นะครับภาพรวมโอเคแต่ประตูมีรอยนิดหน่อยนะแต่บางมากมองแทบไม่เห็นเดี๋ยวให้ดูก่อนตรงนี้นิดนึง อันนี้ขายตามสภาพนะฮะ อาจจะขัดแล้วก็แค่จางๆเดี๋ยวดูผมดูแล้วโอเคมันไม่น่าเกลียดอะไรกับตรงนี้อีกนิดนึง นิดเดียวต้องเล็งต้องเพ่งนะถึงจะเห็นแต่ภาพรวมผมว่าโอเคเนี่ยภาพรวมมันใส ก็แถบนี้ขออนุญาตขัดไปหมดทั้งแถบนะฮะ คิ้ววงเดือนก็อาจจะมีนิดหน่อยก็อาจจะเก็บเฉพาะหย่อมๆแย่มๆให้นะฮะชิ้นที่ดูแล้วทำได้ก็ทำไปส่วนพวกนี้ขัดนะฮะ เคาะไปยังบางนะฮะขัดนะฮะเคาะไปยังบางแก้มก็ขัดนะฮะ คิ้ววงเดือนก็เดี๋ยวเก็บรอยกระหย่อมกระแหย่มให้นะฮะส่วนชิ้นใหญ่ขัดอย่างเดียวกระจกข้างสีสันเรียบร้อยไฟเลี้ยวเท่ๆมือจับจริงๆเป็นโครเมียมอันนี้เขาใส่ฝาครอบแถมมาขอบคุณมากนะฟิล์มกันศาสตร์เรียบร้อยสวยงามบันไดสวยเลยล้อแม็กสวยมากหลังซ้ายเนียนกริบไม่มีริ้วไม่มีรอย ยางฮันกุ๊กปี24นี่เองดอกเต็มๆใช้กันยาวๆ แชสซีซุ้มล้อสวยงามล้อหน้าซ้ายก็สวย4วงสวยหมดครับไม่มีถลอกอะไรเลยยางฮันกุ๊กปี24ดอกเต็มๆดอกลึกๆโอ้โหคุ้มมากครับใช้กันยาวๆฮะแชสซีซุ้มล้อเดิมๆไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมประตูหลังซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ แต้มสีหัวน็อตก็อยู่ครบหลังคาดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมหมดไม่มีถอดตัวอักษร RB คมคม RA คมคมน็อตไม่มีขยับแต้มสีอยู่ครบเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอึ๊บ อยู่ครบ ซอกด้านในสวยแห้งเดิมใสแก้มเกิ้มน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับภาษีต่ออย่างต่อแล้วขอบคุณมากหมดเมษาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมๆโรงงานอ่ะดูห้องเครื่องกันผมนี้มีทั้งเครื่อง 1,900 กับ 3,000 นะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 DDI Blue Power นะฮะสำหรับใครชอบเครื่องเล็กก็ตัวนี้เกียร์ Auto 6 สปีดนะฮะ150 แรงม้านะครับ ได้ความประหยัดฮะ14 โลลิตรครับและได้ไมล์น้อยด้วย 30,000 โลไมล์แท้ๆนะฮะโครงสร้าง ซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับแห้งสนิทเลยแก้มน็อตเดิมทุกตัว ไม่ถอดไม่ขยับซับในแห้งสนิทนะฮะ ซุ้มล้อเบ้าโช้คอะไรสวยแห้งมีเบรก ABS ด้วยแบ็คด้านหลังสวยเม็ดอาร์คครบซุ้มล้อสวยคานเคิร์นเดิมหมดนะฮะสีแห้งๆด้านๆรูคมนะซุ้มล้อสวยแห้งทุกจุดคานดูง่าย แห้งสนิท นะสีเทาขุ่นๆแบบนี้น็อตแต้มสีอยู่ครบทุกจุดนะหม้อน้ำเดิมของโรงงานรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้ซุ้มล้อสวยแห้งเดิมนะคานซ้ายรูคมแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามผลิตประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง MP1TFR ลงท้าย G033289 แผ่นเพลทเนียนกริบครับแก้มซ้ายโอ้โหน็อตเดิมทุกตัวเลยซับนงซับในแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะซุ้มล้ออะไรสวยซอกในน็อตเดิมหมดทุกตัวไม่ถอดไม่กระชอกแม้แต่ฝาโปรงน็อตก็ไม่ขยับสุดยอดด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะฝากระโปรงน็อตเดิมทุกตัวโอ้โหไม่น้อยแล้วเดิมใสเลยฟังเสียงเครื่องกันไป เครื่องแน่นฟิตใสไมล์ 30,000 ไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านในกันได้เบาะหนังจากโรงงานเป็นเบาะหนังแท้ลายนี้เลยสวยมากสีดำได้สีเทานะเป็นเบาะปรับด้วยมือนะสำหรับรุ่น Z นะเบาะนี่เนียนกริบเลยไมล์ 30,000 แผงประตูสวยเนียนใสฮะโอ้โหสวยมากฟิล์มก็ยังดูดีฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยนะครับประตูหลังขวาฟิล์มสวยแผงใสไร้ริ้วรอยมีพรม 5D แถมมาด้วยมีแอร์หลังด้วยเยี่ยมไปเลยนะครับแถมมี USB มาให้ด้วยเบาะหลังก็สวยเช่นกันนะฮะเพราะว่าไมล์น้อย 30,000 หัวหมอน 3 ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อยสภาพเบาะนี่เนียนกริบ ตรงกลางเป็นที่เท้าแขนแบบนี้ ด้านหลังเป็นที่เก็บอุปกรณ์แม่รงแม่แรงมีให้ท่านครบครันเบาะยกได้ด้วย นะ ยกขึ้นมาแล้วมีช่องเก็บของด้านล่างเห็นโครงสร้างด้านล่างเลยว่าไม่มีน้ำท่วมแน่นอนด้านหลังดีมากครับมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะทำให้การขึ้นลงนั้นง่ายนะครับปีนขึ้นมาแล้วถอยเบาะคนขับมาสุดแล้วนะก็ยังเหลือพื้นที่เยอะเข่าไม่ติดถือว่านั่งสบายเฮ้ยองศาการเอนผมว่าเอนเยอะกว่าค่ายอื่นนั่งสบายนะฮะใกล้เคียงรถเก๋งเลยนะฮะถือว่าโอเคมากๆเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวด้วยหน้าต่างก็ดูแล้วบานใหญ่โปร่งดีเพดานก็ใช้ได้นะไม่เตี้ยตามมาตรฐานกระบะ4ประตูนะฮะคนตัวใหญ่ยังนั่งสบายตัวเบาะสวยทุกตัวเลยนะครับสภาพนี่เนียนกริบเลยมีมือจับขึ้นลงซ้ายขวาสะดวกมากแผงประตูสวยเนียนกริบฟิล์มก็อะไรไม่รู้แต่ก็โอเคยังใช้ได้นะฮะแผงประตูหน้าซ้ายก็สวย4บานสวยหมดฟิล์มก็สวยหมดนะฮะเบาะก็เป็นเบาะธรรมดาปรับมือได้เบาะหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานทุกชิ้นสภาพสวยเนียนกริบลองขับกันกุญแจก็เลยเป็นแบบเสียบกุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ ดีมากด้านหน้ามีมือจับช่วยขึ้นลงง่ายมากในการปีนขึ้นปีนลงนะฮะมาสตาร์ทกันเลยนะฮะไมล์น้อยมากคันนี้ 30,000 โลไมล์แท้แน่นอนโอ้โหกราฟิกเท่มาก นะฮะ ไมล์ 34,000 โลนะฮะกับรถ 5 ปีน้อยสุดๆฮะ รุ่น Z จะเป็นแอร์บิดนะครับแอร์ manual ปรับความแรงได้ 4 ระดับ อุณหภูมิก็ manual แอร์ auto ไม่มีแต่เย็นฉ่ำใช้ได้ปรับได้ 3 ทิศทางนะฮะอ่ะคอนโซลด้านหน้ากันก่อน รุ่นนี้จะมาในวัสดุแบบเป็นหนังนุ่มๆ soft touch เท่มากสีดำนะครับคอนโซลจะสั้นๆนะฮะทำให้ห้องโดยสารนั้น มีขนาดกว้างขึ้นนะคอนโซลจะสั้นลงนะด้านบนมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกให้ ไฟฉุกเฉินย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะถุงลมนิรภัยด้านหน้า 2 ด้านหลังไม่เห็นรุ่นนี้น่าจะ 2 ลูกนะครับแอร์แบ็กแค่นั้น หน้าจอเดิมติดรถมาจากโรงงานนะฮะรุ่น Z ได้จอสัมผัสเช่นกัน มาพร้อมภาษาไทยให้เรียบร้อย มีเข็มทิศให้แต่ไม่มี navigator นะฮะสำหรับรุ่น Z ก็เล่นได้หลายอย่างนะครับ วิทยุบลูทูธ USB iPod อะไร Android Auto นู่นนี่นั่น นะ Miracast Apple CarPlay MirrorLink โอเคก็มีเยอะนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Wi-Fi บลูทูธก็ใช้ง่ายนะครับ กล้องหลังก็มีให้ในตัวเช่นกันตามสเปคโรงงานนะฮะพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้ ด้านล่างนะครับก็จะมีพอร์ต power outlet มาให้นะครับ แล้วก็มี USB AUX ให้ครบเลย ตรงกลางจะเป็นที่วางของทั่วไปนะฮะ เกียร์ออโต้6 สปีด ดีไซน์เกียร์ดูเท่ดูล้ำมากนะฮะดูทันสมัย มีระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชันด้วย มี manual mode ด้วยนะฮะ เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับ แล้วก็เบรกมือก็ยังทั่วไปตามสไตล์กระบะนะฮะ ที่วางแก้วน้ำให้มาลึกเลย 2 ร่องนะครับ ที่เท้าแขนตรงกลางเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะฮะ แล้วก็ด้านในโล่งๆ ไม่มีรูอะไรนะครับ มี Cruise Control ให้ด้วยนะรุ่น Z นี่เหมาะสำหรับวิ่งทางไกล Multifunction เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์มีโลโก้สวยมาก เนื้อพวงมาลัยสวยเนียนกริบเลยนะฮะ เป็นหนังสีดำไมล์30,000โอ้โห สภาพพวงมาลัยสวยมาก ปรับได้4ทิศทางลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบ นะ กระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้คนขับบาน1 central lock ใช้ได้ นะฮะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ ดีมากเลย อันนี้ยังดี รุ่นที่แล้วก็มีผมชอบ กระจกข้างปรับไฟฟ้าได้ แล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะ ดีมากๆนะครับ ด้านขวาจะมีปุ่มปรับองศาไฟหน้าได้ ระบบควบคุมการทรงตัว แล้วก็ auto start auto stop กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกนะฮะ ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้ แล้วก็มีไฟด้านหน้าคู่หนึ่ง แล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งดวงนะฮะ มีเจิมเบาๆตามประสารถบ้านนิดๆหน่อยๆ ที่บังแดดนะพลาสติกยังไม่แกะ อันเนี้ยทรงรถผู้ชายขับแน่ๆ อันนี้ดูแล้วน่าจะขับคนเดียวซ้ายไม่มีคนนั่งนะครับ เพดานสวยนะครับ เนียนกริบเลยมาพร้อมระบบเครื่องเสียงน่าจะของ Kenwood นะฮะของ Isuzu กระหึ่มแน่นอนนะครับ อ่ะ เจ้าของเดิมให้อะไรมาบ้าง เก๊ะ2ชั้นบนล่าง ข้างบนก็ไม่มี cool box ให้นะฮะ ไม่มีแอร์ไหลมา ด้านล่างเก๊ะทั่วไปเนาะ ก็จะเป็นที่อยู่ของแฟ้มเฟิร์มอะไร ซึ่งปัจจุบันเหลือแต่แฟ้มแล้ว คู่มือเจ้าของเดิมบอกหาย เก็บไปเก็บมาไม่อยู่แล้ว เหลือแต่แฟ้ม แต่ไมล์แท้แน่นอนนะครับสำเนารถกันบ้างรถบ้านมือเดียวนะฮะผ่อนกับ Isuzu Leasing ปีผลิต 2020 แท้ ป้ายกรุงเทพเลยจดทะเบียนที่ 2021 เลยนะฮะสีดำเดิมโรงงานนะเลขตัวถัง MP1 TFR ลงท้ายด้วย G033289 เครื่องยนต์ RZ4EUY 2619 ดีเซล 4 สูบ 1.9 ลิตร 150 แรงม้าลองขับกันไปอยู่ท่านี้เดี๋ยวขออนุญาตถอยไปก่อนแล้วกันนะฮะ มีกล้องหลังให้ในตัวเรียบร้อยนะฮะตามสเปคโรงงาน พวงมาลัยก็จะแน่นๆหน่อยไม่ได้ถึงกระเบามากตามสไตล์รถกระบะก็เน้นใช้ความเร็วสูงหรืองานบรรทุกวิ่งทางไกลพวงมาลัยมันต้องแน่นหน่อยต้องกระชับ นะต้องหนืดนิดหนึ่งจะได้คุมรถง่ายๆนะครับเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรเนี่ย150 แรงม้าสำหรับใช้งานทั่วไปนะฮะงานท่องเที่ยวอะไรผมว่าเหลือๆแล้ว นะฮะถ้าไม่ได้บรรทุกหนักอะไรมากมายผมว่าใช้ได้ออกตัวพุ่งนะพุ่งเลย พุ่งมากเบรกก็ยังแน่นเลยนะโอ้ช่วงล่างยังนุ่มมากนะฮะเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นใช้ได้เลยทดสอบวงเลี้ยวกันดีกว่านะฮะดูเรื่องความคล่องตัวว่าเป็นอย่างไรนะครับป๊าบไปแล้วเฮ้ยแคบนะ ยังถือว่าแคบใช้ได้กลับรถในพื้นที่แคบๆได้นะฮะ ก็พอดีพอดีนะอาจจะไม่ได้แคบเท่ารถเก๋งหรือ SUV แต่ก็โอเคยังพอพ้นอยู่ ปื๊บป๊าบปื๊บป๊าบนะ <laughs> ยังโอเคใช้ได้นะเรื่องความคล่องตัวก็โอเคตามมาตรฐานรถกระบะนะกลับรถกันในพื้นที่แคบๆได้โดยไม่ต้องโยกนะฮะวันนี้ใครตามหากระบะ4ประตูนะและอยากได้ไมล์น้อยๆที่เป็นเกียร์ออโต้ยกสูงนะใช้งานได้หลากหลายวิ่งเล่นทั่วไปขนของท่องเที่ยวได้หมดเลยแล้วเป็นแบรนด์ใหญ่ด้วยนะฮะ Isuzu เครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนนะครับบอกเลยไม่อยากให้พลาดคันนี้จริงๆเดี๋ยวไปดูราคากันไป สำหรับใครที่เล็งกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อยู่นะแล้วเป็นสาวก D-Max ไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยนะไมล์น้อยมากเลยกับคันนี้เลย 2020 All New Isuzu D-Max 1.9 ZDDI Blue Power Hi-Lander 4 ประตูเกียร์ออโต้ไมล์ 30,000 โอ้ถือว่าไมล์น้อยมากเลยนะแล้วได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยครับราคาออกห้างป้ายแดงนะ 917,000 บาทราคา Walk in หน้าร้านวันนี้นะเราตั้งขาย 619,000 บาทพิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 599,000 บาทโอ้โหวันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปได้หลายแสนมากๆเลยนะกับรถใหม่แค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะนอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 79 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Isuzu ให้ด้วยนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย โอ้โห รถสวยไมล์น้อย 30,000 กิโลเมตร สีดำดุดุนาน ๆ จะหลุดมาแบบนี้ อย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่าย ๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะทิ้งคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัก 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com